เมืองกาไว อี พี สอง ชุมชนริมน้ำจันทบูรภาคต่อค่ะ
เป็นไงคะ สะอาดยังคะ อ๋อ ยังยังยังอีกนิดหน่อยโอ้ย
เคยเห็นแมวเลียขนให้กัน แต่ไม่เคยเห็นว่ามันต้องกอดนัวเนียกันขนาดนี้
ラブラブですね。かわいい。สะอาดแล้วมั้ง
เลียขนาดนี้ขนเต็มท้องแล้วแหละ ยังยังยังไม่หยุด และตุ๊กก็ถ่ายไม่หยุดเหมือนกัน <laughs> เอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหม ไปค่ะ คาเฟ่กาแฟจันทบูร จันทบูรมีกาแฟเป็นของตัวเองด้วยหรอ มีค่ะ Made in จันทบูรแถมไม่ธรรมดาด้วยนะ เมื่อก่อนคนที่จะกินเมล็ดกาแฟจากที่นี่ได้อะต้องเป็นคนในรั้วในวังเท่านั้นนะคะ เจอพี่เจ้าของร้านพอดีใจดีมาก แกก็เล่าเรื่องกาแฟของแก เล่าเพลินอะฟังแล้วก็รู้ว่าเป็นคนมี passion จริงๆอะมีความสุขในสิ่งที่ทำ อันนี้ก็ฟังแล้ว happy มากพอรู้ว่ากาแฟคือต้องอร่อยแน่นอน กาแฟมีหลายร้าน แต่ร้านผมเป็นร้านที่ได้รับเลือกให้ไปออกบูธที่ญี่ปุ่น
ให้เด็กกินได้ อันนี้ไม่อันนี้ไม่เปรี้ยวเยอะอ่า
ให้ดู มาเร็ว
อันนี้โกโก้ เป็นโกโก้บูริจันทร์ลองชิมดู
อาชิม
พาไปดูต้นกาแฟกาแฟอีก
โอ้ มีต้นกาแฟในร้านเลย
อยากจะให้ให้เห็นว่ามันปลูกที่จันทร์ได้จริงๆนะเมื่อหลายคนก็ไม่รู้ คนจันทร์เองก็ถามทุกวันจันทร์ปลูกกาแฟด้วยเหรอ
ปกติมันต้องกี่เดือนนะคะ มันถึงจะแดงแดง่
อา จากเขียวใช่ไหมสองเดือน
ใช่
พาคนญี่ปุ่นไปปลูกเลย เราไปปลูกพื้นที่ใหม่อีกพันกว่าต้น แล้วเขาก็เอาไปใช้ที่ร้านเขาที่นู่น
ถ้าเกิดเราไปกินกาแฟที่ญี่ปุ่น มันอาจจะเป็นเมล็ดจากจันทบุรีก็ได้เนาะ บรรยากาศโล่งต้นไม้เยอะถึงไม่มีแอร์ก็คือไม่ร้อนเลย เย็นสบาย ชอบเมโมนอยนี้มากเลยอะมันเป็นความทรงจำเล็กๆ น่ารัก อะไรแบบนี้เงินมันก็ซื้อไม่ได้เนาะ และฮิโร่ก็ไม่พลาดค่ะ ได้ฝากรักไว้กับเขาด้วยหนึ่งใบ มาพูดถึงกาแฟกันบ้าง
เนเจอร์จันพง
ไม่ทันละ สั่งอเมริกาโน่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ ถ้าถูกใจซื้อกลับบ้านไปได้ด้วยนะ น้องบาริสต้าตั้งใจชงมาก ดูรอยยิ้มก็รู้อร่อยไม่อร่อยผัวยังไม่ยิ้มหวานให้ขนาดนี้นะคะ และนี่คือจันผ่องสำหรับคนไม่ดื่มกาแฟก็ดื่มง่ายนะ นุ่มละมุนลิ้น ไม่หวานขนาดนั้นกำลังดี จริงๆ คาเฟ่แถวนี้มีหลายร้าน แต่ร้านนี้มาสองวันติดก็คิดดูแล้วกันว่ายังไง ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ถนนยังยาวไปนู่น เดินไปถึงโบสถ์วัดแม่พระได้เลย เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะถึง เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็จะเจอกับร้านขายของฝากค่ะ
แครกเกอร์ชีส
และนี่ก็คือโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมน เป็นโบสถ์คาทอลิกสไตล์โกธิกแบบฝรั่งเศส สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ก็เดินเล่นต่อไปค่ะ เดินวนๆ เดินไปแล้วก็เดินกลับ มันมีหลายร้านให้ดูเนาะ จองทำแหวนไว้ด้วยยังไม่ถึงเวลา เดินไปก่อนค่ะ ถึงละมีใจสตูดิโอกับการทำแหวนครั้งแรก handmade มีวงเดียวในโลก วงเดียวในโลกที่เราทำนะ แต่ไอดีไซน์มันเหมือนกันนะ เห็นวางขายเต็มเลย